ดสิทธิ์เฮตึมเลย แต่บัดเจ้าของนี่ หูยินเสียงในโทรศัพท์นี่ คือหัวใจนี่โลนวูบ เบิ่งหน้ากัน โอ้ย อาย ก็ว่าสิเราบ่ขึ้น แม่นาง หนูกลับมาฮอด หนูก็ต้องตีหลัง หนูก็เอาหมอนตบ หนูก็ตี มึงอย่ามานอนใกล้กูมื้อนี้ซะดอก
โอ้
เสียงนี่แถมนี่สูนให้เราน่ะ
ก็เป็นตาสูนอยู่แล้วเนาะ ทองบาทหนึ่งเนาะ
จอมอนิเตอร์เขาขึ้นมา เขาก็ได้ยินเสียงเขา
60,000 กว่าบาทมั้ง ทองบาทหนึ่งอะ
เจ้าของอันใหญ่ของอันบรรจงของเอฟบีที่เพิ่นโทรนำมาแหละ มันตองเก่าเบอร์เรา นี่เฮียโทรมา หัวใจนี่สิดูเลยว่าคันเฮียโทรมานี่ได้รางวัลไง แล้วเจ้าพาข่อยออกมา รับนี่กะสั่นเลยเด้ ผู้รับน่ะ พ่อใหญ่สุรศักดิ์ อยู่ไหนคะพี่ เสียงเอียนสองสาวนั่นเนาะ อยู่ข้างนอกครับ ตัดสิทธิ์จับไมค์ตามกติกา ไม่อยู่ในฮอไม่ได้ ว่าซั่นเด้ เขาก็เฮตึมเหมือดฮอเลย
เสียงโฆษก เสียงพิธีกร
นี่หนูยินเสียงหลอดโทรศัพท์มาแล้วก็เลยทักไปหาบักเก่งว่าเก่ง พี่ได้รางวัลหยัง ทองคำบาทหนึ่งพี่ ว่าซั่น โอ้ย
โอ้ย เป็นตาเหลือใจแฮง
<laughs>
ฮะฮะ
ท่าเหลือใจมาเฮ็ดใหม่ดู
เฮ็ดท่าเหลือใจใหม่นะ
เฮ็ดใหม่ดู
เฮ็ดท่าเหลือใจใหม่นะ
ท่าเหลือใจดู
ก็เป็นตาเหลือใจอีหลีเนาะ
แม่นิดเว้าเลยนี่ เหลือใจ
นี่ นี่มายืนอยู่นี่ มายืนอยู่นี่ เดินนี่ เร็วๆๆ
เสียใจแฮงเด้
ท่าเหลือใจ
เหลือใจนี่จะก้องยังไง นี่จ่มตั้งเมื่อคืนเท่ามื้อเช้า มื้อเช้านี่มา
ไป
ข่อยยังเหลือใจบ่เซา
ฮะ
ข่อยจ่มให้เจ้าแต่เมื่อคืน โอ้ย ข่อยก็เหลือใจ
ท่าเหลือใจกัน
จ่มฮอดปีใหม่ก็บ่เซาเด้
เหลือใจ พี่น้องเหลือใจหลาย เงิน 60,000 เหลือใจคัก
คักเกิน
ท่าเหลือใจเฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใด เหลือใจอีหยัง
ทืบตีนเด้
เหลือใจ เหลือใจ เพิ่นบอกว่าถ้าไม่อยู่ในฮอคือตัดสิทธิ์ เฮตึมเลย แต่บัดเจ้าของนี่ หูยินเสียงในโทรศัพท์นี่ คือหัวใจนี่โลนวูบ เบิ่งหน้ากัน โอ้ย อายกับเจ้าเนาะ ซั่นดอก เบียร์ก็มีให้กินก็บ่กิน ซั่นดอก ส่วนออกมาหยัง ซั่นดอก
คันเช่า คันเช่าเลยนะ
เหลือใจไหม มันเหลือใจไหมจ๊ะ 60,000 ทองบาทหนึ่ง แล้วมันเป็นรางวัลใหญ่ รางวัลใหญ่ทองบาทหนึ่งนี่คือเขาให้มีให้ 10 รางวัล แล้วก็ซุมรางวัลน้อยๆ แน่ๆ มันก็จะย้ายลงไป พอเพิ่นโทรนำว่าได้ทองบาทหนึ่ง เฮาฟังในเสียงโทรศัพท์ พิธีกรเขาบอกว่า ไม่อยู่ในงานตัดสิทธิ์ คนเฮเต็มฮอตาเฮานี่
ว้าย เฮ
เหลือใจพี่น้อง
เอาแก้คืนปีใหม่
ตัวไหนที่ให้แก้คืน
ให้แก้ ให้แก้จ่มให้ผัวจนฮอดปีใหม่
หลังจากออกมาลูกค้าโทรนำไปเปลี่ยนแบตรถนี่ ทะเบียนรถคันนั้นน่ะ 728 จ้ะ
728
จำจนเท่าเดี๋ยวนี้ ฮะเทียเพิ่นเอามาแลกกัน พอแล้วก็ยังจ่มบ่เซาดอกพี่น้อง จักสิแล้วง่ายบ่คำว่าจ่มนี่
ตัวไหนก็ ตัวไหนก็
728 จ้ะ
2 มกราคมแม่นบ่
2 มกรา 69 จ้ะ เอาไปเสี่ยงดวงลองเบิ่งจ้ะ
เอามาทดแทนกับทองบาทหนึ่งเนาะ 728 เอามาทดแทนกับทองบาทหนึ่งพี่น้องเอ้ย เราเหลือใจว่าท่านเซาอยู่
ลอยว่า
728 นะครับ 728 เด้อพี่น้อง เมื่อคืนนี้เพิ่นไปจับสลาก เพิ่นได้รางวัล เพิ่นก็ได้ 728
โอ้ย เสียดาย
เอา พี่น้องลองติดตามเบิ่ง เทื่อมันเป็นโชคเป็นหมาน เอามาทดแทนกับทองบาทหนึ่ง
เจ้าภาพไปกินเลี้ยง
728 ครับ
ปีกายนี้ได้สลึงหนึ่ง
พี่บ่าวนะ
บาทหนึ่งบ่ได้
นี่หยังพอเว้ากันหยังบ่ทันฮู้
ปีกายก็ไปกินเลี้ยงนำหมู่ ปีกายได้สลึงหนึ่งจ้า ปีนี้ไปกินอีกมื้อคืนนี่
ทันบ่ บ่าย 2
ได้บาทหนึ่ง
คือไก่
แต่ว่าเจ้าของบ่อยู่ในงาน พิธีกรเขาประกาศตัดสิทธิ์ โอ้ย เสียดายแฮง
ได้คือกัน
มันเหลือใจคักคันแม่
อ๋อ
ของเจ๊ดำ
โอ้ย จักเป็นอีหยังกระดกกระเดี้ย อันผัวนั่นก็ได้ บอก อ้ายนั่งกินเบียร์ค่ะ
อยู่
กะบ่กิน
รอเจ๊ดำ
บ่าย 2
บัดนี้
บ้าน
ขี่รถออกมาปุ๊บ
บ้าน
บอกว่า
สิมีแม่ตุ๊
บ่ไกลดอกจ้า หนูเพิ่งจะผิดพิธีมาหน่อย เสียงโทรศัพท์โทรมา เฮีย อยู่ไหนคะ อยู่ข้างนอกครับ เขาก็เลยบอกว่า ตัดสิทธิ์ คนในห้องเฮตึมเลย
ยังบ่ทันรู้ว่าเจ้าของ
ยังบ่รู้ว่าได้บาทหนึ่ง บัดนี้ก็เลยทักถามน้องที่ร้านนำกันว่า อันเก่ง พี่ได้รางวัลหยัง เห็นเฮียโทรนำ พี่ได้รางวัลใหญ่ครับ ทองบาทหนึ่งครับพี่ พี่บ่อยู่ เพิ่นเลยตัดสิทธิ์ คนเฮหมดฮอเลย โอ้ย ใจดิ วู้ มือนี่สั่น โอ้ย เสียดายคักเนาะ ดวงเฮาคือมา ป๊าด ตั้ง 60,000 อ้าย ดวงเฮา
728 เขียนตัวเลขให้แหน่
ย้อนเจ้า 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 หนูก็จ่ม จ่มมาตั้งแต่
เขียนใน 728 ตัวเลขนี้ เออ
พอฮอดร้าน ลูกค้าโทรมา ให้ไปเปลี่ยนไอ้แบตรถดึกๆ นั่น 4 ทุ่มนั่นน่ะ ป้ายทะเบียนรถคันนั้น หนูเฮ็ดคลิปไปพร้อม หนูเหลือใจบ่ทันเซา มันโทมกัน หนูก็เลยเฮ็ดคลิปไปนำ 728
728
728
เอาไปใช้
เอาไปวันที่ 2 มกรา 69 รัฐบาลไทยพี่น้อง ห้าเทื่อเพิ่นมาแลกทองบาทหนึ่ง ห้าเทื่อเพิ่นเอาตัวนี้มาแลกแทน เพิ่นสิว่ามึงมักเลข กูเอาเลขมาให้มึง ย่าปู่ย่าว่าไผบอกสู่ชีวิตออกมาแล้ว เออ ห้าเทื่อเพิ่นเอาตัวนี้มาให้แทนนั่นแหละจ้า 728 จ้ะ เอาไปเสี่ยงดวงเบิ่งจ้า 2 มกรา 69 จ้ะ ห้าเทื่อปู่ย่าว่า โอ้ย อย่าให้คักๆ ลูกหลานก็บ่เอาเลย เอาตัวนี้มาให้แทน มันเพราะว่ามันบังเอิญเด้ บังเอิญหนูมาฮอดร้านปุ๊บ จอดรถบ่ทันเปิดประตู ลูกค้าก็โทรนำให้มาเปลี่ยนแบต ก็เลยพากันเปิดประตูเอาแบตแล้วก็ออกมาเปลี่ยนเลย
วันที่ 2
2 มกรา 69 728 พันคูณพันไปเลยจ้ะ เอาเงินแสนไปเลยรอบนี้
เอาเท่าไหร่นะครับ
เพราะว่าทอง 60,000 ชวนเลยเด้ พันคูณพันไปเลย
พันคูณพัน
กำเงินแสน
กำเงินแสนแทนทองเลย
เอา
ว่าละเหลือใจพี่น้อง ไอ้เหลือใจอีกเด้อ โอ้ย เหลือใจ
ชวดทอง 1 บาท จะเอา 728 พันคูณพัน
บริษัทเอพีเพิ่นจัดเลี้ยง เพิ่นคืนกำไรให้ร้านค้า ก็เลยไปจับฉลาก ปีกายก็ได้ทองสลึงหนึ่ง ปีนี้ก็เลยว่าสิไปอยู่รุ่นทอง แต่ว่าผู้สามีเนี่ยจะเกิดอาการอุกอักอึกอักอีหยังส่วนหนีมา ก็หนูสิเหลือใจนั่นน่ะ บ่ได้อยู่ในงาน พอจับถืกทองบาทหนึ่งเขาเลยตัดสิทธิ์ เขานับ 1 ฮอด 10 แล้วก็บ่ออกมา โทรนำแล้วคุณก็บ่อยู่ เขาก็ตัดสิทธิ์จับใหม่จ้ะ
บัดนี้สิได้โชคตัวนี้
ได้โชคจ้ะ 728 ทะเบียนรถคันที่มาแลกกันกับทอง 60,000 หนูหั่นจ้ะ เอาไปเสี่ยงดวงเบิ่ง 2 มกรา 69 จ้ะ 728 นวล พอแล้วหนูเหลือใจ
ได้คลิปยาวพุ่น 3 นาที
เอาเป็นแสน
เอากินข้าวครับพี่น้อง
728 พันคูณพัน ย้ำนะครับ 728
728 จ้า
พันคูณพัน
ยังบ่เซาเสียดายอยู่
มันเซาเสียดายอยู่เนาะ ไผสิเซาเสียดายเนาะ ต้องบาทหนึ่งเนาะ ทองบาทหนึ่งเนาะ
ลอยมาแล้วเด้ เสียงนี่จนแหบนี่จ่มให้เขาว่า
ก็โทรมาบอกทีมงานให้
เสียดาย เสียดายครับ
นั่นเนาะ
เราตื่นขึ้นมาแล้วมันเซาจ่มอยู่นี่
ว่าแม่นเซาจ่มเท่านั้นนี่แหละ ยังมาจ่มสู่หมู่ฟังอีกอยู่นี่
เราหลับอยู่แล้วเราก็จ่มนี่ เราหลับอยู่แล้วเราก็จ่มนี่ 728 เนาะ
มันต้อง
หาจังหวะยากอยู่เด้ช่วงนี้เนาะ
เสียใจไหมพ่อศิลป์
เออ มันหาจังหวะยาก
เสียใจอีหลีเด้ เพราะว่า
โอกาสนี้เนาะ
ปีหนึ่งน่ะมันมีแค่เทื่อเดียว
แม่น
แล้ว
ที่ฟ้าวมาหยังล่ะวะ
ฮะ
ฟ้าวมาหยัง
ผัวอิ่มเบียร์บ่
ถามมาว่าฟ้าวมาหยัง
ฟ้าวมาตายไปเลย
น่ะ เฮ้ย ฟ้าวมา เดี๋ยว
มันสิตายบ่
คือว่าฟ้าวมา
จังใดสะดอก
ฟ้าวมาหา
จ่มจะได้ก็บ่เซาจ่ม
ด่าจนสลดพุ้นละ ด่าผัวน่ะนะ บ่ต้องห่วงดอก
เด็กจ่มเด้อ
ด่าจนหมด จ่มจนหมดเสียง
จนเสียงนี่แหบ เสียงนี่อุตส่าห์ขึ้นแล้วนี่ มื้อเช้านี่ตื่นขึ้นนี่
728 เด้อพี่น้อง 2 มกรานะครับ เลขจ่มให้ผัว
เจ้าเศร้าข่อยแน่ ข่อยก็เสียดายคือกันล่ะ ว่าซั่นเด้
<laughs>
ก็เสียดายคือ
ธรรมดามันจังหวะพอดี
เฮาน่ะเบล มันก็บ่เป็นหยังอ้าย เจ้าของ
ลองเอาไปลุ้นดูครับ 728 นะครับทุกคน
เอาแนวกินก็เต็มโต๊ะ เอา